สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ อ๋อ คลิปนี้พามาชมเจ้าคันนี้กันหน่อยครับพี่น้อง ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ โอ้ ฟ้าหลังฝน ดูพื้นที่พี่น้องดูพื้นที่ ฟ้าหลังฝนจริงหรือไม่ โอ้ หลังจากเมื่อวาน ทั้งวันทั้งคืน โดนฝนถล่มแล้วพี่น้อง ทีมงานรถขุดรถดำนี่ ถึงกับหนาวเลยครับ เอา วันนี้มาดูเจ้ายักษ์ใหญ่เล่นบ่อกันหน่อยครับพี่น้อง สระโครงการ ต่อไป โอ้ วันนี้ก็ ทีมงานรถดำก็น่าจะวิ่งงานไม่ได้ครับ จอดกันทุกทีมเลย ผมได้สอบถามไปทางทีมงานหลายๆท่านแล้ว บอกว่านอนกลางวันวันนี้ ไม่ได้ออกไปไหนแล้ว ถล่มหนักเหลือเกินเมื่อวาน อะ มาเริ่มงานเริ่มสเต็ปกันหน่อยครับวันนี้ หลังจาก ที่เมื่อวานนะไม่ได้ออกไปไหนแล้วพี่น้อง ออกไปไหนไม่ได้ครับฝนทั้งวัน อยู่กับเจ้า เอส เค สองร้อยครับตอนนี้ โกเบลโก้ รุ่นสิบ น้ำหนักการปฏิบัติงานของเขาก็น่าจะอยู่ประมาณที่ยี่สิบตันครับคันนี้ รุ่นนี้ โอ้มาไกลด้วยทีมงานนี้นี่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เขาบอกว่ามาจากโคราชนะพี่น้อง หรือว่านครราชสีมาครับ โอ้ มีข้างๆคนขับสติ๊กเกอร์ อย่างเด็ดเลย เดี๋ยวพาไปอ่านใกล้ๆครับตอนนี้ดูสภาพโดยรอบงานก่อนครับ สระโครงการตรงนี้ เขาจะปักหลักไว้นะพี่น้อง ปักหลักไว้ครับนี่หลัก ปักหลักเสร็จแล้วก็เอาไมโครนะครับ เดินเป็นแนว ยำเดินเป็นแนวครับนี่ เดินเป็นแนวไว้ความกว้างความยาวครับ โอ้อันนี้เทคนิคนะครับพี่น้องการทำงานของรถขุด ขุดสระครับ เขาบอกว่า ได้ความลึกสามเมตรนะพี่น้องนี่ดูงานครับอู้ขุดได้สวยงามมาก อันนี้เพิ่งจะเปิดไปหน้าแรกครับ แล้วก็น่าจะวนกลับมา เป็นเป็นตัว ยู นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น ลึกสามเมตรครับความกว้างอยู่ที่สิบแปดเมตร ความกว้างสิบแปดเมตรความยาวสามสิบห้าเมตรครับ ความยาวสามสิบห้าเมตร ก็รวมๆกับปากบ่อรวมๆกับคูสระไปแล้วก็ จะใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่แหละครับพูดง่ายๆที่เรารู้จักกันในภาษาชาวบ้านเขาก็ว่าสระหนึ่งไร่นั่นแหละครับ บ่อหนึ่งไร่บ่อโครงการ เจ้าของนาออกสมทบทุน สองพันห้าร้อย บาท เขาว่าอย่างนั้น หรือหลายๆท่านอาจจะเรียกว่าสระ สองพันห้าร้อย อะไรครับอันเดียวกัน สระ สองพันห้าร้อย สระหนึ่งไร่ สระโครงการ อันเดียวกันนะพี่น้อง โอ้ลมแรงลมแรง ไม่ทราบว่าจะมีเสียงลมรบกวนหรือเปล่าครับพี่น้อง เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับ เอามาอีกมุมนี้ครับพี่น้อง ลมพัดแรงครับ ต้องนั่งหลบลมครับนี่ โอ้พอดีมีโคสาอยู่ด้านหลังพอดีเลย โอ้ ดูการจ้วงเด่นครับ เขาบอกว่าชื่อทีมงานก่อเกียรตินะพี่น้อง ก่อเกียรติโคราช หรือว่าก่อเกียรติท่าดา นครราชสีมาครับ ตอนนี้มาทำงานเขาบอกว่าย้ายมานะพี่น้องย้ายมาจากโคราชนี่มาทำงานโซนบ้านผมอีก อยู่จอมพระเนี่ยตอนนี้ บอกว่ามาสามคันนะครับ มาสามคันเลย สองร้อยทั้งสามคันรุ่นสิบ สุดจัดเลยพี่น้อง ยักษ์ใหญ่จากนครราชสีมาครับนี่ งานน่าจะเยอะจัดครับ ขึ้นมาแล้วก็แต่งเลยนะครับนี่แต่งไปพร้อมเลย หรือว่าตอนที่ เก็บปากบ่อเสร็จแล้วก็น่าจะย้ายรถ ไปข้างๆนะพี่น้องข้างๆคูแล้วก็แต่งอีกรอบครับ น่าจะอย่างนั้น โอ้ จุดนี้ก็ ไม่ได้ออกไปอัดคลิปตรงไหนครับนี่ เพราะว่าฝนตกหนัก พื้นดินก็เปียกครับรถขุดรถดำก็ทำงานยากนะพี่น้องก็เลยจอดรอก่อน สักสองสามวันดินแห้งก็เริ่มลุยงานกันต่อครับ พอดีผมเดินทางมาเขตนี้ก็เห็นแมคโครคันนี้พอดีนะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆทางใหญ่เลยก็ลงมา ทักทายพี่ๆทีมงานครับขออนุญาต ในด้านการถ่ายทำนะพี่น้อง โอ้ เป็นที่ นะน่าดูน่าชมเหมือนกันครับนี่อีกลักษณะงานหนึ่งครับ ของการทำงาน ของรถแมคโครรุ่นใหญ่ๆครับนี่ วลีเด็ดของเขาบอกว่ารู้แต่เปลือกครับ เห็นแต่เปลือก อย่าเสือกรู้ดีคอยอย่างนั้น โอ้ เจ้าเจ้าเจ้าสติ๊กเกอร์ Y E S ต่อด้วยคำว่าโหด เหมือนโกรธต่อด้วยคำว่า H W E แปลว่าอะไรเนี่ย โอ้ Y E S อ่านว่า yes ใช่ไหม yes แปลว่าใช่ yes โหด เหมือนโกรธ H W E โอ้แบบไหนเนี่ยโอ้อ่านไปอ่านมานี่ก็ โอ้ไม่ธรรมดานะครับนี่วลีตรงนี้นี่ วันหยุดสุดสัปดาห์วันนี้วันอาทิตย์ สุขใดเราจะเท่าจะเท่ากับเช้าวันอาทิตย์เขาว่าอย่างนั้นนะพี่น้อง โอ้คำคำนี้นี่ผมจำเขามานี่ สำหรับชีวิตชาวแรงงานอย่างเรา โดยเฉพาะรายวัน วันอาทิตย์มันเป็นวันหยุดนะมันก็สบายเลยเนาะ เช้าวันอาทิตย์ ไม่ต้องไปไหน นอนตื่นแปดโมง <laughs> โอ้หจกก่อเกียรติครับท่าดานครราชสีมา ทำการแสดงตรงนี้ บ่อลึกสามเมตรครับนี่เขาบอกว่าวันวันหนึ่งนี่ถ้าทำเต็มที่ก็ เช้าถึงเย็นครับได้อยู่ลูกหนึ่งต่อวัน เริ่มสักประมาณเจ็ดโมงเช้าครับเจ็ดโมงเช้าไปหาประมาณสักห้าหกโมงเย็นก็จะเสร็จนะพี่น้องวันละหนึ่งบ่อครับเขาว่าอย่างนั้นถ้าทำเต็มที่ ถ้าไม่มีฝนไม่มีฟ้าลงมา อยู่ที่พื้นที่ด้วยครับ ดินขุดง่ายหรือขุดยากครับพี่น้องถ้าดินขุดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้อยู่ครับ วันละบ่อ ถ้าดินขุดยากถ้าเจอดินแข็งก็จะช้าหน่อยครับอาจจะวันหน่อยๆเก็บงานช่วงเช้าอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าขุดง่ายก็วันเดียวได้เลย ค่ำๆหน่อยก็เสร็จครับ โอ้ ดีพี่เขาก็ เมื่อกี้เพิ่งจะทานข้าวเสร็จนะพี่น้องเริ่มลุยกันต่อเลยผมเข้ามาก็สักพักหนึ่งนะครับ มาโดนจังหวะเขาทานข้าวพอดี นี่ครับดูการเก็บสโลป โอ้สวยงามสวยงาม เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆกันก็มีคันหนึ่งนะพี่น้อง มีคันหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกคันหนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านหนองขอนนะพี่น้อง บ้านหนองขอนน้อยครับหมู่สองตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระครับจังหวัดสุรินทร์ โอ้ อีกคันหนึ่งบอกว่าอยู่บ้านอับภู เดี๋ยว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 ต้องไปตามครับ เพราะว่าลงสามคันเลยแต่อีกคันหนึ่งนั้น คันที่หนึ่งอยู่นี่ครับคันที่สองอยู่อับภูคันที่สามอยู่ น่าจะปลาเข็งหรือเปล่า ใกล้ๆกันครับ เดี๋ยวมาตามคันนี้ก่อน เหมาะครับ สองร้อยขุดสระนี่แป๊บเดียว แต่ถ้าไปลอกนานี่ก็ได้เหมือนกันครับหากมีรถดำ เพียบพร้อมนี่ก็ได้เร็วครับรถใหญ่ลอกได้เร็ว หากแต่เพียงว่าตอนย้ายนี่แหละครับ ลำบากหน่อย โอ้ ดูการโยนดินครับ ชั้นดินก็ เขตแถวๆนี้ก็ประมาณ เฉพาะชั้นหน้าดินนี่ น่าจะประมาณเมตรห้าสิบนะพี่น้องเมตรห้าสิบครับ ลงมาก็ถึงชั้นกรวด ชั้นกรวดก็ประมาณสักห้าสิบเซนได้ครับ ห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรประมาณนั้นไม่เกินนั้นครับแล้วก็จะมาเป็นชั้นดินเหนียว นี่นะครับ ดินแถวบ้านผมนี่ชั้นดินเหนียวจะอยู่ประมาณสามเมตรนะพี่น้อง ดินเหนียวก็อีกประมาณเมตรหนึ่งเลยครับเมตรหนึ่งถึงเมตรห้าสิบ ลงไปจากนี้ก็จะเป็นดินดานนะครับ ดินดานออกแดงแดง แดงแดงช้ำๆนะครับนั่นคือดินดานนะดินเหนียวก็จะมีเหลืองปนขาว ประมาณนี้ครับอยู่ในระหว่างประมาณสามเมตร นะครับ ไอ สังเกตจาก พื้นผิวดินด้านบนนะพี่น้อง ประมาณนั้นครับเหมือนเหมือนกันเขตบ้านผมนี่ประมาณนี้ครับ ชั้นหน้าดินชั้นดินเหนียว อันตรายนะพี่น้องนี่มีน้ำเสาะลงมาครับ เสี่ยงต่อการดินทรุดเหมือนกันต้องวางฐานดีๆครับนี่ ดูครับ จะใช้ดินข้างล่างสระครับนี่วางฐาน เพื่อที่จะให้แมคโครยืนได้แบบ มั่นคงนะพี่น้อง โอ้ฝากทีมงานเลยครับนี่ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับ ล.โหลนเข้าเยี่ยมชมเป็นครั้งแรก ทีมงานรถแมคโครนะพี่น้องขุดสระ ทีมงานใหญ่เลยโซน โคราชนะครับพี่น้อง ก่อเกียรติโคราชครับหรือว่าก่อเกียรติท่าดา ไปใส่ปีกครับปีกนี่ก็น่าจะมาจาก ใบมีดรถไถหรือเปล่าเนี่ยอย่างนั้นนะ ใช้ใบมีดรถไถครับ ใบมีดด้านหน้านั่นแหละที่เรารู้จักกัน ถ้าใช้เหล็กธรรมดานี่ไม่อยู่นะพี่น้องไม่ทนนะ เพราะว่าเขารับ การกระแทก อย่างหนักนะพี่น้องดูบุ้งกีบุ้งอาร์มนี่ลงครั้งหนึ่งนี่ไม่รู้กี่ตันนะครับ ต้องดามเหล็กมัดฐานเลยนะโอ้ อายุสามสี่ขาเลยครับ โอ้พามาดูนะครับพี่น้องเป็นอีกลักษณะหนึ่งครับ แนวทางในการทำงานของรถขุด ได้หลายอย่างนะรถขุดนี่ ลอกหน้าดินก็ได้ขุดสระก็ได้ หรือปงหรือป่าครับเคลียริ่งโอ้ได้หมดเลย วันนี้ก็น่าจะ เสร็จไหมนี่ น่าจะเสร็จอยู่นะค่ำๆครับประมาณสักหกโมงเย็น หรือประมาณทุ่มหนึ่งก็น่าเสร็จครับเพราะดินตรงนี้ก็ค่อนข้างขุดง่ายครับ ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะพี่น้อง โดนฝนด้วยเมื่อวาน ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาไปชมอีกบ่อหนึ่งนะพี่น้องทีมงานเดียวกันอีกบ่อหนึ่งอยู่ใกล้กันเลย เดี๋ยวไปดูไปดูไปชมนะครับฝีมือของพี่ๆแต่ละท่านนะพี่น้องทีมงานเดียวกันเขาว่างั้น สำหรับคลิปตรงนี้ก็เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับที่เข้ามาตามชม จากกับผมลอลนรมดำนะครับ สวัสดีครับ